ในสมัยนี้จะทำบุญก็ต้องใช้เงิน เอาเงินไปซื้อบุญ เพื่อถวายเป็นปัจจัยต่างๆ แลกกับเนื้อนาบุญที่ได้รับ ซึ่งไม่ใช่แต่ในปัจจุบันเท่านั้น แต่ในสมัยพุทธกาลก็เคยมีมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเอาเงินไปซื้อบุญ หรือจ้างให้ไปซื้อบุญ ดังมีเรื่องเล่าไว้ว่า อนาถบิณฑิกะเศรษฐี เห็นว่ากาลบุตรเป็นผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิ เพราะไม่ต้องการไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ไม่ต้องการจะเห็นพระพุทธเจ้าเสด็จมาที่คฤหาสน์ของตน และไม่ปรารถนาจะฟังธรรม ตลอดจนไม่ปรารถนาจะให้ทานแก่สงฆ์ ด้วยเกรงว่ากาลบุตรจะตกนรก จึงใช้อุบายจ้างกาลบุตรให้ไปรักษาอุโบสถศีลที่พระเชตวันมหาวิหารด้วยเงินหนึ่งร้อยกหาปณะ ซึ่งเงินหนึ่งกหาปณะนั้นก็มีมูลค่าเทียบเท่ากับหนึ่งตำลึง หรือสี่บาท ซึ่งในสมัยนั้นก็นับว่ามากโขอยู่ กาลบุตรมีความต้องการเงินหนึ่งร้อยกหาปณะตามอุบายของพ่อผู้เป็นเศรษฐี จึงได้ไปสู่เชตวันมหาวิหารเพื่อรักษาอุโบสถศีล แต่ไม่ไปฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า เมื่ออนาถบิณฑิกเศรษฐีทราบดังนั้น วันต่อมาจึงลงทุนจ้างบุตรของตนด้วยเงินที่มากกว่าเดิม เป็นจำนวนถึง หนึ่งพัน กหาปณะ เพื่อให้บุตรไปรักษาอุโบสถศีล ไปอยู่ต่อหน้าพระพักตร์และฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ให้เข้าใจอีกหนึ่งกันด้วย พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยญาณแล้วว่า วันนี้กาลบุตรจะมารักษาอุโบสถศีล และฟังธรรมเพราะต้องการเงิน หนึ่งพัน กหาปณะ เมื่อกาลบุตรมาที่พระเชตวันมหาวิหาร พระพุทธองค์ก็ทรงทราบอุปนิสัยของกาลบุตรว่าจะสามารถบรรลุพระโสดาปัตติผล จึงทรงทรมานกาลบุตรด้วยเทศนาเสียหลายกัณฑ์ จนกาลบุตรสามารถบรรลุพระโสดาปัตติผลได้ ในวันรุ่งขึ้น อนาถบิณฑิกเศรษฐีได้มาสู่พระเชตวันมหาวิหาร พร้อมด้วยภัตตาหารที่จะถวายแด่สงฆ์ ซึ่งมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน และได้นำเงินหนึ่งพันกหาปณะมามอบให้กาลบุตร แต่คราวนี้กาลบุตรไม่ยอมรับเงินดังกล่าว เศรษฐีผู้เป็นพ่อแปลกใจมาก พระพุทธองค์ทรงทราบดังนั้นจึงได้ตรัสแก่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีว่า เพราะกาลบุตรได้บรรลุพระโสดาปัตติผลแล้ว จึงไม่มีความต้องการเงินหนึ่งพันกหาปณะ การบรรลุพระโสดาปัตติผลย่อมประเสริฐกว่าสมบัติของพระเจ้าจักรพรรดิ ประเสริฐกว่าสมบัติในเทวโลกและพรหมโลก ประเสริฐกว่าความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวง ซึ่งจากการที่กาลบุตรได้บรรลุพระโสดาปัตติผลนั้น เป็นเพราะเข้าใจในเนื้อแท้ของพุทธศาสนาด้วยใจที่สงบและผ่องแผ้ว จากจิตที่ฝึกดีแล้ว จึงไม่ต้องการทรัพย์สมบัติใดๆอีก จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกแล้วย่อมนำสุขมาให้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรับชมในครั้งต่อไปนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ